หารถตู้ดีๆ การันตีโครงสร้างนะคะ ต้องมาที่นี่เท่านั้นค่ะ ที่เพชรยนต์แล้วก็มาออกรถตู้กับมิกกี้วันนี้มีโปรโมชั่นให้มากมายเลยค่ะ คันนี้มากับเลขไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เลขไมล์สุดว้าวมากเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันในคลิปของมิกกี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆที่เข้ามาดูช่องมิกกี้แวนกันอีกแล้วนะ วันนี้เอาคันนี้มาให้ดูค่ะ สุดว้าวมากเลยสำหรับเลขไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะสำหรับ Commuter สามจุดศูนย์ คันนี้นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็รายละเอียดของตัวรถเนี่ยอย่างที่เกริ่นไปหน้าคลิปนะคะ มาดูพร้อมกันแล้วก็คุยกันไปดูกันไปตามสไตล์ของมิกกี้แวนกันเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะจะได้เป็นไฟฮาโลเจนไปแบบนี้นะคะพี่ๆ พร้อมกันกับติดไฟตัดหมอกมาจากโรงงานแล้วนะสำหรับ Commuter สามจุดศูนย์ คันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบแปด นะ แต่ใช้งานไปน้อยมากวิ่งงานมันน้อยมากๆเลยสำหรับเลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโล เดี๋ยวไปเปิดเลขไมล์กันให้ดูนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้ากันก่อนนะคะ พี่ๆ คันนี้นะคะ เป็นหน้ากันดั้มนะ ที่เพชรยนต์เรานะคะ สต็อกรถตู้ตอนนี้มีให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันเลย สต็อกใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะคะ ใครกำลังหารถตู้หาเนื้อคู่เพื่อไปวิ่งงานเป็นคู่ใจกันอยู่เนี่ย มาดูที่เพชรยนต์ได้นะคะ มีให้เลือกกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย เดินดูกันได้ทั้งวันเลยค่ะ คันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะ ตัวโคมไฟเมื่อกี้บอกสเปคไปคร่าวๆแล้วนะคะ แต่ดูสภาพการใช้งานโดยรวมค่ะพี่ๆ อันนี้ตั้งแต่ออกมาจากป้ายแดงยังไม่ได้เปลี่ยนโคมด้านหน้ามานะคะ โครงสร้างด้านหน้าเนี่ยสีเดิมอยู่โคมไฟเดิมนะคะ เคาะดังก้องแก๊งแบบนี้นี่สีบางแน่นอนเป็นสีเดิม หนาประมาณกี่ไมครอนเนี่ยเอามาจิ้มดูได้เลยว่าไม่เคยทำสีมาแน่นอนค่ะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ อย่างที่บอกนะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะ แล้วก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ พี่ๆไปแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานได้เดิมๆทุกจุดเลย เดี๋ยวสาธิตการใช้งานให้นะ ว่าขยับได้เหมือนเดิมแน่นอน ไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ ตัวนี้การปัดน้ำฝนค่ะ ก็ยังสภาพดูดีอยู่นะคะ เลขไมล์วิ่งไปแค่ แปดหมื่นแปดพัน นะ ไปดูกันต่อนะคะ ในรายละเอียดของตัวกระจกบานหน้านะ เป็นกระจกเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอน การันตี ตัวกระจกดูได้ยังไงว่ากระจกเดิม มาเช็คตรงนี้เลยค่ะพี่ๆ สังเกตเห็นไหมเอ่ย โฟกัสนิดนึงนะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกโลโก้โตโยต้านะคะ พาหน้าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนสำหรับหน้ารถคันนี้นะคะ เดิมๆไปเลยตัวช่องไฟต่างๆนะคะ เสมอกันทุกจุดเลยนะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มนะคะ ดูเท่ากันเดิมๆทุกจุดเลย ตัวช่องไฟนะคะ พี่ๆ ตัวประตูรถนะ คันนี้ดูด้านข้างค่ะ ไม่ตีลังกามาแน่นอน ถ้าดูอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเสมอเรียบกันไปทุกจุดแล้วนะคะ ตัว เส้นสายแล้วก็ลวดลายต่างๆเนี่ยยังคมกริบอยู่นะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอแน่นอน รอยยักลักยิ้มแก้มข้างด้านข้างข้างประตูของตัวรถด้านซ้ายเองเนี่ยก็ไม่มีรอยค่ะพี่ๆ มากันที่รายละเอียดของตัวล้อแม็กกันบ้างค่ะ ล้อแม็กอันนี้ได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า ไปนะคะ มาพร้อมยางนะโยโกฮาม่าปี ยี่สิบ ไปนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในนะคะพี่ๆ นี่เลย กลมๆไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชำรุดเสียหายนะ ตัวซุ้มล้อเห็นไหมเส้นสาย ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอแน่นอน part ของตัวช่องไฟต่างๆเนี่ยก็เดิมๆไปเลยค่ะพี่ๆอ่ะ มาดูกันในส่วนของโครงสร้างด้านในตัวรถกันบ้างค่ะ ตัวรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะก็มีให้เห็นนะคะไปขึ้นไปดูกันเลย เดี๋ยวมิกกี้เอากล้องไปดูให้ใกล้ๆนะคะ นี่เลยใกล้เกินไปหรือเปล่าอะขยับออกมาสักนิดนึงนะคะ เห็นไหมรอยรูตะเข็บเม็ดอาร์ครูกลมคมกริบเลยค่ะพี่ๆ ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้ได้เลย ถ้าใกล้กว่านี้คือต้องมาดูด้วยตาตัวเองแล้วนะ ที่นี่ที่เพชรยนต์เข้ามาดูได้นะคะ มาหามิกกี้ให้มิกกี้พาดูรถตู้กันได้ค่ะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนทุกเคส อันนี้ใส่ใจด้วยตัวเองดูแลทุกเคสด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะ เข้ามากันได้เลย ถ้าอยากมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ เข้ามากันได้เลย ถ้าไม่แน่ใจเรื่องเส้นทางนะคะ สามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้ในคลิปได้เลยค่ะ แอดไลน์ได้เช่นกันนะสำหรับใครที่เขินขี้อายไม่อยากจะคุยนะคะ พิมพ์ไลน์เข้ามาทักกันได้เลย ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเบาะโซฟาใหญ่ๆไปแบบนี้นะเบาะกัปตันซีทนะคะ ไปแบบสามแถว อย่างนี้เลย เบาะเนี่ยสวยๆทุกจุดเลยค่ะพี่ๆ ไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ ตัวโครงสร้างของเบาะเองนะ ฟองน้ำยังนุ่มฟูอยู่นะคะ นั่งเต็มๆกันไปแบบนี้นั่งสบายๆไปเลยนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งรวมถึงด้านหน้าด้วยนะ นี่ ดูโครงสร้างภายในตัวรถ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน รถคันนี้ไม่เคยตีลังกามานะคะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะมีให้พี่ๆเช็คได้ทุกจุดเลยค่ะ ตัวโครงสร้างของตัวรูน็อตเองนะ ไม่มีรอยขัดรอยไขนะคะ เห็นไหม ดูกลมๆกิ๊บเลยสำหรับตัวตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะ แล้วก็ตัวหัวน็อตเองเนี่ย นี่เลยค่ะ ซูมมันดูใกล้ๆอย่างนี้ได้เลย ด้วยความชัดระดับ โฟร์ เค นะคะ พี่ๆ พิสูจน์ได้ด้วยตาตัวเองได้ในคลิปนี้เลย ใครนะคะที่อยู่ระแวกนี้นะ ของเราเนี่ยบริษัทเพชรยนต์เราตั้งอยู่โซนมีนบุรีนะคะ พี่ๆเข้ามาดูกันได้นะอ่ะนี่เลย ดูข้างในยังไงนะคะ ข้างนอกอย่างนั้นเลยในกล้องกับตัวจริงเนี่ยไม่จกตาแน่นอนตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆอ่าดูตัวโครงสร้างรถประมาณนึงแล้วนะคะกระจกนะทุกบานเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าเมียอย่างนี้ ทุกบานเลยอ่ะนี่ให้ดูกันใกล้ๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหม การันตีได้เลยค่ะ กระจก part เดิมสเปคเดิมตั้งแต่ออกจากโรงงานมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้วยเลขไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรถือว่าเป็นรถที่ใช้งานน้อยมากๆเลย รถของเรานะคะไม่มีรถป้ายเหลืองแน่นอน มาที่นี่นะคะ รถตู้ของเราเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะ อาจจะใช้ในตัวราชการเองหรือว่า ในหน่วยงานต่างๆนะคะ ไม่มีทำป้ายเหลืองแล้วเอามาย้อมแมวขายแน่นอน ที่นี่นะคะ มีแต่ อย่างที่พี่ๆเห็นเลยค่ะ เป็นอักษรตัวสีฟ้าแบบนี้นะ ไม่มีป้ายเหลือง แต่ว่าซื้อไปทำป้ายเหลืองได้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเอาไปรับจ้างวิ่งประจำทางหรือไม่ประจำทางเองเนี่ย รถของเรานะคะไปใช้งานได้แน่นอน โลโก้โตโยต้ามาตรงรุ่นค่ะ Commuter สามจุดศูนย์ มาด้วยเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี Common Rail คันนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์ วัน เค ดี นะ ขึ้นชื่อเรื่องอึกถึกทนอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ ดูค่ะความสวยงามของด้านหลังนะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวคดงอตัวกันชนด้านล่างนะคะ ก็เสมอกันทุกจุดเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนมาแน่นอน จุ๊บหน้าจุ๊บหลังมาไม่มีเลยนะคะ คันนี้นะ เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆเลยพี่ๆอ่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ตัวด้านหลังนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คของตัวโครงสร้างด้านหลัง นี่เลย ตัวค้ำโช้คนะคะ ไม่มีรอยรั่วรอยแตกรอยซึมนะ ใช้งานได้เดินทุกจุดเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็ตัวโครงสร้าง ของตัวตะเข็บเม็ดอาร์คเองเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟในกล้องให้พี่ๆดูนะคะ นี่เลย เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะ ด้านนอกนะ ตอนนี้นะคะ ที่เพชรยนต์นะฝนตก ช่วงนี้เนี่ยพายุเข้าฝนตกทุกวันเลย พี่ๆท่านใดที่เข้ามาดูช่องของมิกกี้แวนเนี่ย ก็อยากจะฝากให้พี่ๆดูแลรักษาสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ด้วยความห่วงใยนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เห็นไหมคะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยรูคมคมกริบเลย ตัวอะไหล่เองก็เป็นอะไหล่ของไทโคอิโตะอยู่นะคะ part เดิม แน่นอนตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมา นี่ เห็นกันไหมเอ่ย โครงสร้างเนี่ยสวยๆเดิมๆไปเลยค่ะพี่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนสีก็เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการกลับสีมานะ ไม่เคยเอาไปทำสีนะคะสำหรับคันนี้ ตัวรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นไหมเอ่ย ดูได้ทุกจุดเลยเรื่องตัวสวยกันมากๆ แล้วก็ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็ยังเอาเล็บจิกเข้าอยู่นะสำหรับคันนี้นะคะ ซีลยางเดิมนะคะ ไม่ได้โป๊สีมาแน่นอน นิ่มๆอย่างนี้ไปเลย นุ่มมากเอาเล็บจิกเข้าแค่นี้ บางๆแค่นี้ก็ได้เลยค่ะนี่ ซูมกันให้เห็นใกล้ๆได้เลย คันนี้นะคะ ไฟท้ายก็ไม่เคยเปลี่ยนมานะ เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ พี่ๆสำหรับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ คันนี้นะ ไฟท้ายเดิม กันชนเดิม ประตูก็ประตูเดิมค่ะพี่ๆ ไม่ได้มีการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะ ด้านนี้ก็ตัวเส้นสันนะคะ สวยๆไปอย่างนี้เลยลวดลายของตัวรถเนี่ยไม่มีรอยลักยิ้มแก้มข้างรอยประตูบุบแน่นอนเคาะสีได้ไหม ได้ กล้าเคาะทุกจุดเลยกล้าโชว์ให้ดูทุกจุดเลยค่ะการันตีนะโครงสร้างนะคะพร้อมการันตีหลังการขายเนี่ยที่เพชรยนต์เรามีให้แน่นหนามากดูแลดีเหมือนพี่ๆนะคะเป็นคนในครอบครัวมาออกรถกับที่เพชรยนต์นะไม่ต้องกลัวไม่ได้รถค่ะไม่มีผิดหวังแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะเครดิตดีนะอัพยอดจัดฟรีดาวไปได้เลย ด้านในห้องผู้โดยสารตอนหน้านะคะทางฝั่งคนขับนะดูเบาะค่ะ ไม่มีช้ำเลยนะไม่มีชำรุดเสียหายรอยตะเข็บเดินได้เนี่ยเดิมๆไปปกติเลยอันนี้เป็นเบาะเดิมตั้งแต่ออกจากโรงงานมานะคะพี่ๆป้ายแดงมายังไงตอนนี้เป็นอย่างนั้นเลย คุณภาพแน่นๆไปเลยสำหรับคันนี้นะคะตอนนี้ที่เพชรยนต์เราตั้งขายราคาเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าพี่ๆดูกันถึงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวมิกกี้บอกเนาะ เลขไมล์ก็อย่างที่เห็นไม่มีกลับสีมาไม่มีกรอไมล์มาแน่นอนเลขไมล์ตรงเลขไมล์ชัดเลขไมล์เดิมการันตีด้วยประสบการณ์ขายมากกว่า ยี่สิบสาม ปีที่เพชรยนต์ค่ะ สะสมชื่อเสียงมานานขนาดนี้พี่ๆไม่ต้องกังวลเลยเขาไม่ทำให้เสียชื่อเสียงตัวเองแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในรายละเอียดของด้านหน้าตัวรถกันนะคะ ตัวการถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเนี่ย ที่เรานะคะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบรถทุกคันอยู่แล้วแต่นี้มาเปิดโชว์พี่ๆนะคะให้ดูกันนะ คันนี้เห็นไหมจุด mark แต้มสีมีให้อยู่ทุกที่เลยนะคะพี่ๆสีสัน colorful มากสำหรับคันนี้นะ เดิมๆเลยตัวโครงสร้างด้านหน้านะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆตัวหัวน็อตเองเนี่ย นี่เลยค่ะตามที่พี่ๆเห็นเลยนะ สวยมากเลยโครงสร้างด้านในไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะคะตัวรอยจุด mark แต้มสีเนี่ย มีให้เห็นกันอย่างนี้เลย อ่าสามารถเข้ามาดูรถได้ด้วยตัวเองได้นะคะที่เพชรยนต์เรานะอย่างที่บอกไปนะคะไม่แน่ใจเส้นทางโทรมาสอบถามได้แต่สำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ต้องกังวลค่ะมาอยู่ใกล้ไม่ได้สามารถให้วิดีโอคอลได้นะคะพี่ๆมิกกี้ยินดีให้บริการเลยทุกเคสทุกคันใส่ใจเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะอันนี้เราดูแลเท่ากันหมดให้ความใส่ใจให้ความสำคัญเท่ากันหมดเลยค่ะ ไม่แน่ใจตรงไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวรถนะ หรือว่าจะเป็นรายละเอียดของตัว Finance เนี่ยอยากให้โทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันก่อนนะคะเป็นเคส by เคสไปนะ ว่าแบบนี้เนี่ย ยอดจัดกันได้ไหมยังไงเครดิตพี่ประมาณนี้ควรทำยังไงอะไรอย่างนี้มีคำปรึกษาให้พี่ๆแน่นอนค่ะมากันที่เพชรยนต์นะไม่มีทางไม่มีรถขับ ได้รถกลับบ้านไปทุกคนทุกคันแน่นอน ตัวรูน็อตนะคะเสาตัว A นะไม่มีรอยขันรอยไขเลยค่ะพี่ๆเดิมๆไปแบบนี้เลยค่ะ อ่ะมาดูเครื่องยนต์กันบ้าง สีสัน colorful อีกเช่นเคยคันนี้นะคะเครื่องยนต์ วัน เค ดี นะขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนอยู่แล้วทุกคันนะคะของที่เพชรยนต์เราขายนะจะเป็นเครื่องยนต์ วัน เค ดี สำหรับตัว สามจุดศูนย์ Commuter นะคะ นี่เลยเครื่องยนต์อุกอึก รุ่นอึกถึกทนขออภัยค่ะ รีบพูดไปหน่อยนะนะ แล้วใครนะคะที่มีความรู้เรื่องรถตู้ แล้วใครนะคะที่ มีความรู้หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวรถตู้เองเนี่ยสามารถเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปของมิกกี้ได้นะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรือว่าจะติชมก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่องมิกกี้แวนเนี่ยก็เพิ่งมาเปิดเป็นเฉพาะรุ่นนะ เฉพาะที่ขายเป็นรถตู้นะคะ เป็น เป็นช่องแยกเฉพาะ เป็นช่องแยกเฉพาะต่างหากนะคะ ถ้าใครนะคะมีความรู้ความคิดเห็นอยากจะ พูดคุยกันหรือว่าติชมอะไรเนี่ยสามารถเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปมิกกี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้พี่ๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าราคาตั้งขายตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด ที่มากับเลขไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเนี่ยคันนี้ราคาจากราคาเต็มนะคะที่ล้านสองล้านสามนะคันนี้ตอนนี้ตั้งขายอยู่ที่เพชรยนต์เราเนี่ยแค่ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆสุดว้าวมากเลยนะคะสำหรับราคานะอย่างที่บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือในกรณีที่จัดไฟแนนซ์นะคะเรามีบริการไฟแนนซ์เนี่ยรองรับพี่ๆอยู่มากกว่าเจ็ดแบงค์เลยค่ะสำหรับแบงค์หลักแบงค์ใหญ่ไปได้ทุกที่เลยสำหรับพี่ๆที่เครดิตดีนะคะเอายอดจับได้เต็มฟรีดาวไปได้เลยคันนี้เนี่ยเลขไมล์ว้าวมาก แต่ว่า ต้องรีบกันนิดนึงนะถ้าไม่ทันเนี่ยเรายังมีคันอื่นรองรับอ่ะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเผื่อใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ทันนะหลังจากที่ on air ไปนะคะก็มีคันอื่นให้เลือกประมาณหกสิบกว่าคันเลยสต็อกรถตู้ตอนนี้นะคะมีให้เลือกแน่นอนช่วง high season แล้วนะใครอยากจะหารถตู้นะคะไปทำเงินต่อนะอ่าไปไม่ว่าจะใช้เป็น camper van นะคะหรือว่าจะรับส่งนักท่องเที่ยวช่วง high season เนี่ยมาดูที่เพชรยนต์ได้รถที่ถูกใจกลับบ้านไปทุกคนทุกคันแน่นอน ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเนี่ยพลาดไม่ได้นะคะพี่ๆยังไงเนี่ยวันนี้เดี๋ยวมิกกี้ลาไปก่อนนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่เบอร์ที่มิกกี้ทิ้งไว้ให้ได้เลยยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกคนแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะกับ Commuter สามจุดศูนย์ ป้ายทะเบียนตามนี้เลยนะแคปมาได้นะคะ add ไลน์กันเข้ามาเลยเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคันไหนมาให้พี่ๆดูอีกเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ